รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โชว์ศักยภาพรอบด้าน คว้าถ้วยรางวัลรวม การแข่งขันทักษะทางวิชาการเกษตรราชมงคลครั้งที่ 9 พร้อมมอบไม้ต่อให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นเจ้าภาพครั้งต่อไป คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์รังสิต เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการเกษตรราชมงคลครั้งที่ 9 เวทีประชันทักษะวิชาชีพของนักศึกษาเกษตรจาก 9 ราชมงคลทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 28-30 มกราคม 2569 ที่ผ่านมาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ลลิตา สิริวัฒนานนท์ คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่า ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการเกษตรราชมงคลครั้งที่ 9 เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะและความรู้ด้านเกษตรสมัยใหม่ ทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม และการปฏิบัติจริง พัฒนาศักยภาพนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณธรรม พร้อมก้าวสู่การเป็นบุคลากรยุคใหม่ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สร้างรายได้และมีความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมเกษตรอาหาร เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ครอบคลุม 6 กลุ่มทักษะหลัก ได้แก่ ทักษะส่วนกลาง ทักษะสาขาวิชาพืชศาสตร์ เทคโนโลยีภูมิศาสตร์ ทักษะสาขาวิชาสัตวศาสตร์ ทักษะสาขาวิชาประมง ทักษะสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องจักรกล และเทคโนโลยีเกษตร และทักษะสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรสมัยใหม่ มีรายการแข่งขันมากกว่า 40 รายการ มีนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จากคณะวิชาที่เกี่ยวข้องเข้าแข่งขันคือ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตนครราชสีมา คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพระ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพระ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี และคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วิทยาเขตศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา รวมจำนวนทั้งสิ้น 1,078 คน โดยในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โชว์ทักษะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนสามารถคว้าถ้วยรางวัลรวมในแต่ละทักษะมาครองได้เป็นผลสำเร็จ พร้อมส่งต่อความภาคภูมิใจสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันทักษะวิชาการเกษตรราชมงคลครั้งที่ 10 ต่อไป